วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กรม
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์แต่สิ่ง
จัดอบรมโครงการสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานนอกระบบ
ดีๆไพศาลประโยชน์ทุกฝ่ายเราไม่รอรี
ณ โรงแรมน่านตรึงใจบูติคให้แก่เจ้าหน้าที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน ห้าสิบห้าคนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ด้านการคุ้มครองแรงงานให้แรงงานนอกระบบเข้าถึงการบริการด้านการคุ้มครองแรงงานอย่างทั่วถึง
เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีอีกทั้งการทำงาน safety มาก่อนใคร
โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เป็นประธานในการอบรม และบรรยายพิเศษหัวข้อภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกับแรงงานนอกระบบและบทบาทเครือข่ายแรงงานนอกระบบ
กรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานฉันท์สามัคคี
การบรรยายหัวข้อความปลอดภัยในการทำงานแรงงานนอกระบบโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราอาภรณ์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เน้นความเป็นธรรมโปร่งใสเครือข่ายต้องมี สุจริตใจไม่เลือกปฏิบัติทุกกรณีผลประโยชน์เราไม่มีเราทำงานกันด้วยใจ
การบรรยายหัวข้อกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ และแบ่งกลุ่มแสดงความคิดเห็นโดยวิทยากรจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่านพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ผ่านการอบรม
ใช้หลักสุจริตใจ เข้าแก้ไขปัญหา
ในการอบรมครั้งนี้มีเครือข่ายองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้ความสนใจนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลเรื่องความปลอดภัยสู่แรงงานภาคเกษตรจำนวนสองตำบล
ช่วยสังคมแรงงานนี้นา พึ่งพาให้ร่มเย็น ความยุติธรรมก็ต้องเห็
มีเกษตรกรที่เกี่ยวข้องประมาณ
น
หนึ่งร้อยคน
ทั้งมาตรฐานแรงงาน ขอจงช่วยห่วงใย
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมตวยนะเจ้า
สร้างความสำราญให้เกิดมี กรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานประโยชน์ทวิภาคี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้